ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้จะมาถักอันนี้ ให้เข้ากับเทศกาล อันนี้ตัวข้างในเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นวงกลมที่อยู่ในฝาปิดจุกน้ำค่ะ จุกน้ำใหญ่ๆเนาะ เราแงะออกมา เนี่ยค่ะ ไปเริ่มกันนะ เราก็จะเริ่มตรงวงกลมตรงตัวหน้าเนี่ยก่อนเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ใช้ไหมสีนี้นะ สีพีช สีเนื้ออะไรประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็สลิป ให้เป็นห่วงแบบนี้เนาะ เป็นวงกลมแบบนี้ จากนั้นเราทำ single crochet 6ครั้งค่ะ 2 3 4 5 6 ค่ะ สลิปติดกับหลักแรกเนาะ ให้เป็นวงกลม นี่ ประมาณนี้จ้ะ จากนั้นขึ้นแถวที่2เนาะ 1 2 3 4 ทำโซ่4ครั้ง พันหัวเข็ม1ครั้ง นี่ เราก็จะเอานี้แบบนี้เนาะ นี่ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปจ้ะ จากนั้นใส่เข้าไปวงกลมนี้ ดึงไหมลอดผ่านขึ้นมาค่ะ ให้เป็น3เนี่ยค่ะ 3ห่วง จากนั้น ลดห่วง ออกไปเหลือ2ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มดึง ไหมลอดผ่าน เอาใหม่ค่ะ นี่เราจะทำลงไปในหลักเดิมเนาะ เราจะซ้ำไป ค่ะ ขึ้นมาแล้ว พันหัวเข็ม ลดออกไป2ห่วง แล้วก็ลด2ห่วง ค่ะ ค่ะ เราจะทำหลักหนึ่งอะเราทำ6ครั้ง 6 6 36ในนี้เราจะทำ36ครั้งเนาะ ไปค่ะ ถักให้รอบเลยเนาะ จ้ะ จากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเนาะ เนี่ย double crochet ลงไปในวงกลมของเราเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังจะ เปลี่ยนสีใหม่เนาะก่อนที่เราจะเปลี่ยนสีใหม่ค่ะตรงนี้เรายังไม่ต้องจอยก็ได้นะสำหรับของเรานะเรายังไม่ต้องจอยเนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนสีใหม่เนาะสีที่เราต้องการ เราก็จะทำ slip knot เป็นแบบนี้ไว้ค่ะทำเป็นห่วงไว้แบบนี้ประมาณนี้เนาะ ค่ะ ตรงนี้คือเว้นไว้ยังไม่ต้องดึงใหม่เนาะนี่ จะเหลือ2ช่องแบบนี้เนาะนี่ค่ะ จากนั้นเราดึงค่ะดึงไหมตรงนี้ แล้วก็มาสลิปติดกับ เนี่ยสลิปติดกันกับตรงนี้เนาะ slip stitch ติดกันกับ โซ่ที่เราทำโซ่3เนาะ นะคะดึงไหมลอดผ่านมาเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค ค่ะจากนั้นโซ่1ทำ single crochet ทุกช่องเลยจ้ะ อันนี้แบ่งครึ่งไว้แล้วเนาะเราจะทำประมาณครึ่งหนึ่ง ถึงประมาณตรงนี้ค่ะนะ อันนี้เราทำก็กะกะเอา1 2 3 4 5 6อันที่5อันที่6นี่เราทำ2ครั้งเนาะทำ V ลงไป1 2 3 4 5 6อันที่6เนาะ หลักที่6เราทำ V เนาะ ทำ2ครั้งในหลักเดียว ค่ะพอเราได้ครึ่งวงกลมแบบนี้เนาะจากนั้นมาตรงนี้เราจะทำเป็นลายค่ะลายเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ สลิป ขึ้นมา1ครั้งก่อนค่ะ จากนั้นเราทำ single crochet ค่ะ ทำ half double crochet หลักนี้ทำ double crochet ค่ะ ทำ double crochet ตรงนี้3หลักค่ะ2 3ค่ะทำ double crochet หลักถัดมาคือ half double crochet ค่ะ double crochet single crochet ค่ะ จากนั้น slip ค่ะประมาณนี้ หลักถัดมาทำ single crochet half double crochet แล้วก็ double crochet 1 double crochet ตรงนี้ หลักละ2หลักถัดมาทำ3ครั้งค่ะ2 3จากนั้นตรงนี้2หลักค่ะ1 2จากนั้น half double crochet 1หลัก single crochet 1หลัก ค่ะนี่ slip stitch single crochet half double crochet double crochet double crochet ตรงนี้3หลักค่ะ2 3ก็ half double crochet slip ติดกันกับหลักแรก จ้ะตอนนี้เราสลิปตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็จะทำโซ่6เนาะ1 2 3 4 5 6ค่ะจากนั้นเราก็จะลงตรงนี้นะระหว่าง2หลักเนี้ยเนาะเราจะช้อนขึ้นแบบนี้ ดึงขึ้นค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหม ค่ะ ลอดผ่านไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะเราทำโซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6ตรงนี้เราก็จะเอาไป สลิป กันกับหลักตรงนี้ค่ะเนี่ย เนาะ หลักที่เราเริ่มต้นค่ะ ดึงไหมลอดผ่านเช่นกันนี่ ค่ะนี่ ประมาณนี้เนาะนี่ โอเคจากนั้น พลิกมาด้านแบบนี้ ทำ สลิป1ครั้ง ทำ single crochet 2ครั้ง1 2 half double crochet 1ครั้ง double crochet 3ครั้ง 1 2 3 half double crochet Single crochet 2ครั้ง จากนั้นเรา slip stitch กันกับหลักตรงนี้จ้ะ ตรงกลางเนี่ยเนาะ แบบนี้เลย นี่ เขาจะเป็นมนๆแบบนี้ ทำตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันเลยจ้ะ 1 2 2 double crochet 3ครั้ง 3 half double crochet 2ครั้ง single crochet 2ครั้ง 1 2 slip stitch ดึงไหมลอดผ่าน นี่จ้ะ ตัดไหมจ้ะ สีขาวตัดไหมเลยเนาะ จ้ะ พอตัดไหมแล้วก็จะได้ประมาณนี้ จ้ะ เราก็มาเปลี่ยนสีใหม่กันเนาะ เราจะแทงไปตรงนี้เลยเนี่ย หลักแรกเนี่ยค่ะ ค่ะ slip stitch นะ แล้วก็โซ่หนึ่ง จากนั้นค่ะ เราก็ทำ single crochet ทำหลักแรกเนี่ย เราจะทำไป2ครั้งเลยเนาะ นี่ จากนั้นหลักถัดมาทำ1ครั้งค่ะ 1 3 4 5 หลักที่6เนาะ เราจะทำ2ครั้ง ทำ single crochet 2ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 หลักที่6 2ครั้ง ถักให้รอบเลยค่ะ รอบหมายถึงรอบครึ่งเนี่ยเนาะ รอบข้างบนค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 อันนี้2ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 หลักที่6 2ครั้ง 1 2 1ครั้ง ค่ะ จากนั้นเรา slip stitch ตรงนี้ค่ะ ค่ะนี่เหมือนอะไรเนี่ย เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว จ้ะจากนั้นเราก็มาถึงช่วงที่เราจะทำเป็นพอมๆเนาะ ก็พันเชือกด้วยปลายนิ้วเราจ้ะแล้วก็ตัดแล้วก็เนี่ยค่ะทำให้เป็นฟูๆแล้วแต่เราเลยเนาะติดกาวจ้ะแล้วก็เอาไปติดตรงที่เราต้องการเนาะแค่นี้ละจ้ะเสร็จเรียบร้อยสำหรับตรงนี้เนาะ
อันนี้เราจะทำเป็นลูกตาเนาะ ปักขึ้นเลยจ้ะปักขึ้นง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ย นี่ โอเค ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราจะเสียบไปข้างในเพื่อ ไม่ให้เห็น ไหมด้านหลังเนาะ นี่ โอเค จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อตรงปากกันหน่อยจ้ะ มาจ้ะ ปักปากกันเนาะ ปากแบบยิ้มกว้าง กะเอาจ้ะ น่ารักอะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อตรงนี้หน่อยเนาะ
ค่ะช่วงที่เป็นที่คล้องเนาะเราก็ slip stitch 1 ครั้งทำ single crochet แล้วทำโซ่ 20 ครั้งแล้วก็ single crochet slip stitch อีกครั้งหนึ่งค่ะก็จะได้เป็นห่วงประมาณนี้เนาะ
ว้าว เรียบร้อยแล้วน่ารักอะ
แต่จะบอกว่าลืมคิ้วค่ะเดี๋ยวเราไปปักคิ้วกันจ้ะ
ตรงนี้เนาะ เมื่อกี้ลืมลูกเขาเรียกอะไรนะคิ้วเหรอ เราก็จะปักคิ้วข้างนี้อีกข้างหนึ่ง เนี่ยกะกะเอาค่ะ นี่ โอเค นี่ <laughs> สองข้างเลย เรียบร้อยแล้วจ้ะ จ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา